มีสี่สิบสี่ลูกหม้อละโมบโลภมากนะครับ
เอ้ยเออ เขาบอกว่าเขาบอกว่าให้กดเปิดเร็วๆเว้ย
เปิดเร็วๆ
แต่ว่าเปิดกดรัวเลยอ่ะแบบไม่ต้องรออ่ะไม่ต้องไม่ต้องเล่นคงเล่นของแบบซัดรัวๆเลยเดี๋ยวมา
โอ้โห ไม่ต้องเล่นของใช่ป่ะ
เออแบบกูเมื่อวานไม่มาสักอัน
อ่ะงั้นกูกูเปิดธรรมดางั้นผมก็เปิดธรรมดาแล้วกันสี่สิบสี่ลูกไปลูกแรกหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเปิด
เรียบร้อย
รีบเกินรีบเกิน
เร็วๆไปแบบรวดเร็วและฉับไว
ไปแบบรวดเร็วครับสี่สิบลูกของลุงเอกเอ้า
โอ้โห โอ้โห ไอติม
โอ้โหไอติม
โอ้โหโน โอ้ขอของทองหน่อยดิ
ไม่เห็นยังยังไม่เห็นหยิบเลย
นี่อาเมอร์ยี่ห้าไม่เห็นเหรอ
อ่ะ โอ้โหมวยไทย
มันไม่ขึ้น
โอ้ยมวยไทยแบบกากนี่มาเนี้ย
โอ้โห
เออมวยไทยโอ้โหเท่แล้วว่าเฮ้ยกูบอกแล้วให้เปิดเห็นปะ
ไม่ไหวว่ะ
พี่เอกชีวิตนี้ทำบุญบ้างเหรอ
โอ้โห
สีม่วงขอสีม่วงหน่อยสีม่วงสักอันสีม่วงสักอันนะ
เอาค้างเลย
เอ้าพี่เอก
เอ้าอะไรโซทำอะไร
กดอีก กดให้มันสุดดีกดให้มันสุดดี
ค้าง
เจอห้องอ๋อเจอห้องอ๋อเจอห้องมันเจอห้อง
มึงทำอะไรเนี่ยโซโห สักทีเถอะ
ทองดิโอ้โห ไม่ไหวว่ะโอ้โหแม่งมาสีเทารัวๆเลย โอ้ อะไรวะเนี่ย
รูปโปรไฟล์เท่ๆไงใช่ก๊อฟ
โอ้โหจบแล้ว
เท่อยู่เท่อยู่
เออรูปโปรไฟล์เท่ๆอ่ะสติกเกอร์สวยๆไป
ไม่ไหวแล้วทุกคนเราจะเปิดต่อหรือว่าพอแค่นี้
นี่ไงเอาไปดิไอเหล็กไหลนะ
โอ้โห ผมลดความเกลือไอ้สีม่วงอะไรวะเนี่ยโอ้เบลคือ
โอ้โหเฟี้ยวสติกเกอร์สวยว่ะไอ้ก๊อฟ
โอ้
อะไรวะเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ตาลูกตาหูถลนออกมา
ลูกกระตา <laughs>
ลูกตาเบลถลนออกมา
เออคุ้มแล้วคุ้มแล้ว
โอ้ดีสวยสวยเลยสวยเลยแต่ว่าไม่สวย
โอ้โหสิบเจ็ด
เฮ้ยสีม่วงอีกแล้ว
ม่วงสองอันเลย
มันได้สิบเจ็ดอันนี้
วายซ้ำ
โอ
น่าจะได้น่าจะได้อันเมื่อกี้ซ้ำ
้ เขียว
เออ ซ้ำ อุ้ยสวยสวยสติกเกอร์สวยสติกเกอร์โน
โอ้โห
เฮ้ยสวยสวยสวยเหล็กไหลอันนึงเฟี้ยว
โอ้โหเหล็กไหลหนึ่งอัน
โอ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวเหล็กไหลหนึ่งอันเฟี้ยวเฟี้ยว
โอ้โหเทาอย่างเดียวเลย
ไปลุ้นลุ้นลุ้นเอาเหล็กไหลก็ได้ครบสองร้อยอันเอาไปแลก
เออสวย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 เยอะอยู่
เหล็กไหลร้อยแปดสิบแปดแล้ว
จะไหว้อะไรขอร้อง้
ร้อยแปดสิบเกา
เฟี้ยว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 
ก็มีวิธีอ่ะ
ได้ครบสองร้อยไป
สีเขียวอะไรโอเค
ได้ไปได้ไปกิน
โอเค
โอ้เฮ้ยสติกเกอร์นี้สวยว่ะเฟี้ยวว่ะ
โอเค โอเค แม่
เกลือเกลือ สีทองหน่อยดิ
โอ้โหมาทำไมเนี่ยปีกอู
โอ้ยอย่างเท่ว่ะเฮ้ย
้
เอ้ยเอ้ยเท่ว่ะเท่ว่ะเท่ว่ะ
โอ้โหเหลือแค่สิบเอ็ดลูกแล้ว ไม่ไหวว่ะทุกคน
ยังไม่เคยได้ของสีน้ำเงินเลยอะได้แต่สีม่วง
โอ้โห เหลือสิบลูกสุดท้ายนะโมพุทธายะห่วง
อ่าเล่นของจบแล้วเล่นของ
ไป
หม้อมันหม้อหม้อมันก็บอกอยู่ว่าหม้อละโมบเล่นของไงนี่แหละเป็นไง
เรียบร้อย
เล่นของ
เรียบร้อย สีน้ำเงินโอ้โหนี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยสีน้ำเงินอีกแล้วว่ะ
skin อะไรเนี่ยผีพาย
โอ้สกินผีลาย
ไอ้เฮียแล้วคือพี่เอกไปเล่นผี
โอ้
แล้วกูไม่เล่นผีโอ้โห skin ผี โอ้โห เฮ้ ไปโอ้โหแย่แล้วเฮ้ยเกมนี้สีมีแล้ววะวะ
ไม่ถ้ามีแล้วมึงได้เหล็กไหล
ไป
สวยดีสวยดีสวยดีสวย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 
โอ้โห
ไปเรียบร้อย
สีขาว
เรียบร้อย
เติมต่อเติมเติมเพิ่มเปล่า
ห้าลูกสุดท้าย
เออต้องเพิ่มว่ะอย่างนี้ต้องเพิ่มว่ะ
ห้าลูกสุดท้าย
ถ้าลูกสุดท้ายว่าว่าวอะไร
ไป ไปเลย ไปเลย
ไปเลยไปเลย
สีทอง อะไรเนี่ย
เฮ้ย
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 อันเดียวกับไอ้ก๊อฟเลยป่ะน่ะ
ตาโขน เลย
โอ้โหนี่เขาเรียกหน้ากากอะไรเนี่ย
อากาศผีตาโขน
พี่เอกไม่เล่นผี
กีตาโขนโอ้สีทองอย่างน้อยเราก็ได้สีทองมา
กู
ไม่เล่น
มาแบบ
บอกแล้วสี่สิบ
ผี
เข้ามาดีเราแล้วทุกคน
หม้อ
What the
คือหน้า
เออ
fuck?
หน้ากากของผีตาโขนนะครับอย่างน้อยว่ารอบนี้สี่สิบสี่ลูกเราก็ไม่เกลือใช่ไหมเราได้ทองมาแล้วหนึ่งนะเออ อย่างนี้เดียววะ
เฮ้ยมันยังไม่ได้ของคุณเลยต้องเติมเพิ่มแล้ว
อีกสามลูก
แต่ว่าไม่ได้ใช้เลยนะที่เปิดมาได้เลย
สีเขียวคืออะไรโอ้โหได้ห้าโอ้ยสองร้อยแล้วเด็กไหล อันสุดท้ายยื่นมืออาร์ม
ปอนเติมไปเท่าไหร่นะเหล็กไหลสองร้อยเจ็ดสิบอันอะ
กดนี่พอได้คลิกค้างเลย
เออเป็นแพ็คสุดท้ายสามอันน่ะ
นี่กดนี่พอได้ อ่ะเอ้ยเอาไปเมาส์ไปวางไว้ที่ตัวเอง
แล้วก็ skin
แล้วเลื่อนหน่อยเลื่อน
ให้ลูกขวด
ในนี้ด้วย
เลื่อนตรงนี้เลื่อนอันนี้กดตรงนี้กดค้างเลยกดค้างปึ๊บ
เนี่ย
อาร์เมอร์ยี่สิบห้าว่ะ
เอาเมาส์ขึ้นมาเลย
อาเมื่อยี่สิบห้า
มา เอาเมาส์ขึ้นมาเลย
อาร์เมอร์ยี่สิบห้าเมอร์ยี่สิบห้าค้างปืดค้างปืด
โอ้โห หมดแล้ว
โอ้โห
เอาไอ้สัตว์เกมพัง
แล้วไม่ไม่ไม่มีใครกดหาห้องโอ้โห
กดไปแล้วกดไปแล้วมันเลอเลอร์
ทุกคน แต่อย่างน้อยรอบนี้สี่สิบสี่ลูกเราไม่เกลือครับเราได้สีทองมาหนึ่งแล้วก็ได้ skin มาหลายตัวเหมือนกันแต่ผมไม่เล่นผี
ไม่เล่นผีก็เกลือ
เออไม่เล่น
เออผมไม่เล่น
อยู่ดี
ผีก็คือเกลือวะไอ้ก๊อฟ
ผี
ลูกพี่เอกบอกว่าไม่เล่นผีก็เกลืออยู่ดี
เดี๋ยวเจอกันใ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 นการสุ่มรอบหน้าเดี๋ยวผมหาสปอนเซอร์ก่อนสปอนเซอร์ผมขอเป็นมาร์ตี้แล้วกันขอสักเออแปดสิบลูกนะเดี๋ยวผมมาเปิดให้ใหม่
เออใช่ใช่ใช่
นะขอสปอนเซอร์จากมาร์ตี้แล้วกันเจอกัน
เออใส่ปีกดิใส่ปีกดิใส่ปีกอ่ะไปดูปีกดิ
รอบหน้าเลย โอเค คลิปก่อนหน้านี้มันสี่สิบ สี่ลูก
What the fuck?
นะเดี๋ยวไปรวมกันเลยอันนี้ก็จะเป็น ห้าสิบสามหม้อละโมบ มันปรับมาใหม่นะครับ มันให้เปิดทีละห้าก็ได้ทีละหนึ่งก็ได้ผมเลือกเปิดทีละหนึ่งเราอย่าไปเปิดทีละห้าเลยเปิดทีห้าเดี๋ยวหมดเร็ว
ได้พี่แบบเราบุกไปแล้วตายใช่ไหม
นะครับ ไป
แต่แข่งแล้วกันช่างแม่งเลยเหี้ย
ขาวเลย ขาวเลยน้อง
แล้วก็เป็นรองเลย
เฮ้ยเปิดห้าไปเลยเปิดห้าทำไมเราเลือกหนึ่งโอ้โหกดไปห้าเลยน้อง นี่จะกินอะไรเนี่ย What โอ้โหเราเลือกหนึ่งดิ
มันไม่ตาย
เอ้า อ่า เขียวสาม ขาวหนึ่งน้ำเงินหนึ่งได้ซ้ำ ได้เหล็กไหลมาแปด น่าจะต้องกดทุกครั้งแน่เลย ไม่เป็นไรครับไปเหลือสี่สิบเอ็ดลูก ไป เฮ้ย skin เฮ้ย นี่ skin สงกรานต์เหรอ ใช่ปะ นี่ skin สงกรานต์ปะ เฮ้ย อย่างน้อยเราก็ได้ของทองมาแล้วครับ ของทองมาแล้วน้อง <laughs> ลืมบอยลูกลูกลูกละโมบเลย ว่ามันสีอะไรอย่างน้อยเราก็ได้ skin สงกรานต์มาแล้ว เฮ้ยเพิ่งเข้าวันนี้ด้วยครับน้อง ไง โอ้โห อย่างน้อยเราก็ไม่เกลือแล้ว กดเข้าไป รอบนี้เปิดรอบนี้ก็จะเป็นลูกที่สามร้อยแล้ว ทองแรกคือหัวโขนของผี นะทองนี้เป็น ชุดสงกรานต์ อ้าวว่ะ มาว่ะ เอ้ย พอใจแล้วอย่างนี้พอใจแล้ว อ่านิ่มๆแล้ว เฮ้ย นี่นี่ skin
เกียร์คันนี้เอ
ไปดู skin ก่อนดีกว่าทุกคน
พี่สินเสียงดีกว่า ต้องแม่งแล้ว
นี่ทุกคนไงเหมือนว่าเหมือนว่าเหมือนว่าเราไปเที่ยวอ่ะ เนี่ย เอ๊ะจ้ะ ไปดูดีกว่า นี่อันนี้อันนี้ยังไม่เปิดขายด้วยครับ อันเนี้ยเขาไม่เปิดขายนะครับมันจะอยู่ในหม้อละโมบนะครับสำหรับชุดของ ของ skin ตัวนี้นะ ชื่ออะไรนะยูยูริเหรอใช่ปะ
อยู่เกาะก็สู้วะไอ้สัส เกาะวะ
ใช่ปะใช่ยูรินะมันจะอยู่ในหม้อละโมบครับ
เหี้ย
ไปต่อครับ แหม เราได้ทองมาแล้วว่ะ
ได้เลย
What
เกมเดียวพี่
ไป
ผมไปละ เกมเดียว ไป ตานี้เสร็จพอเลย
โอ้โห
โอเคกูได้อีกตาคือกูจบตบแรงโอเคกูจบแล้ว โอเคเจอกันพี่ชาย ไปแล้วโอเค เออ โอเคพี่กูไปแล้ว
อ๋อเปิดขายแล้วเหรอ
เจอเลยไปเจอกันพี่ชายน้องวันนี้พี่
สองร้อยห้าสิบเหล็กไหลเหรอ แต่เขาบอกว่าตอนแรกเขาจะไม่เปิดขายบ้าง ใช่ป่ะ ไป no ขอทองอีกสักอันดิให้เหลือๆหน่อยดิน้อง อ๋อคนขอกันเยอะก็เลยมาขาย เหลือที่หกไปแล้ว ไป เปิดทีละห้าเลยปะ แล้วเปิดทีละหนึ่ง อยากได้แบบไหน ห้าไปเลยละกัน Help me ห้าลูกสุดท้ายนะครับห้าลูกสุดท้าย เรียกขาวล้วนเลยเหรอ ไป เขียวสามขาวสอง แต่อย่างน้อย คลิปนี้เราได้สองทองครับทุกคน เป็นคลิปเก่าที่ผมเปิดไปแล้วได้ทองที่ได้หัวโขนแล้วก็มาเปิดเมื่อกี้ได้ skin ของยูริ เท่ๆเลยเท่ๆเลย เอ้ย